สวัสดีและทักทายกันคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะจากรายการซุปเปอร์เทนที่ on air ไปเมื่อวันเสาร์ว่างหั้นมีผู้ใดได้เบิ่งแหน่แล้วบ่ค่ะ
ท่านผู้การครับอยากให้นึกภาพเด็กอายุ สิบเอ็ด ต้องออกจากบ้าน เดินทางข้ามประเทศเพื่อไปตามความฝัน
โอ้
เด็กคนหนึ่งเดินทางมาจากสปป.ลาวเพื่อเป็นศิลปินฝึกหัดครับ
อ๋อ
เธอเดินทางมาเพื่อตามหาความฝันและวันนี้เธอมาขึ้นเวทีซุปเปอร์เทนครับ
อ๋อ
ตัวตรงเชียว
ส่งมือได้นะลูก <laughs>
อยู่ได้
สำบายดีค่ะ หนูชื่อน้องธิดาลาวศรีวิไล
โอ้
ชื่อเล่นชื่อธิดา อายุ สิบเอ็ด ปี มาจากสปป.ลาว เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตค่ะ ตอนนี้มาอยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อื
อ๋อ
ม
มากับใครลูกมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
มากับพ่อผู้แม่ผึ่งค่ะ
คือไผล่ะคะ
พ่อภูคือนักร้องค่ะ แล้วก็นักแต่งเพลงค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่น้อค่ะผลงานการสนับสนุนของ
แล้วตอนนี้ก็คือ หนูอยู่กับ
เอฟ ซีทุกคน
พ่อภูแม่พึ่งเลยถูกไหมคะ
ที่ช่วยกันสนับสนุนผลักดันน้องจนได้ออกโทรทัศน์ในมื้อนี้เนาะค่ะ
คิดถึงที่บ้านบ้างไหม
คิดถึงมากค่ะ
แล้วเวลารู้สึกคิดถึง ทำยังไงครับ
ก็จะโทรหาตากับยายค่ะ
แล้ว บอกบอกตากับยายว่าไงเวลาโทรเข้าไปคุย
ก็บอกตากับยายว่าคิดถึงค่ะ ก็ไม่คิด
คือแสดงว่าคุณตาคุณยาย เราผูกพันกับท่านมากใช่ไหมลูก
ค่ะ
อืม
รักท่านมากขนาดไหนครับ
รักมากค่ะ เพราะว่าตากับยายเป็นคนเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กค่ะ
อืม โอเค
แล้วน้องธิดามีไอดอลเป็นใครลูก
เป็นพี่แอนอรดีค่ะ
ทำไมล่ะครับทำไมถึงชอบพี่แอนครับ
เพราะว่าพี่แอนอรดีเป็นคนที่กตัญญู เวลาครูบาอาจารย์สอนก็ตั้งใจฟังแล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะ
โอ้
อ่ะ
วันนี้วันนี้มารายการซุปเปอร์เทนความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
คือชุดนักร้องค่ะ
อ๋อ
เอาล่ะวันนี้พร้อมหรือยังคะลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สบายดีลูก
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หนูเข้มแข็งมากหนูเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ ไปจังใด
คนลุกเลย
ตอนนี้
เรา feel
ก็อัดเสียงเสร็จแล้วด้วยค่ะหนูตื่นเต้นแห้งและก็ตั้งใจหลายหวังว่าทุกคนสิมักเพลงนี้เด้อค่ะ
โอ้ ไม่ธรรมดาแล้ว เอาแล้ว
ท่านผู้ชมครับและซิงเกิลของน้องธิดาที่ถูกปล่อยออกมาเป็นเพลงแรกก็คือเพลงหอบฝันข้ามโขงซึ่งปล่อยมาแล้วหนึ่งเดือนและมียอดวิวไปมากกว่าสองล้านวิว เราไปฟังเสียงสดๆของเธอบนเวทีกันครับ
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง รถจักร คันเติมว่า
อยากให้ฟังแก้วเสียงเนื้อเสียงแล้วก็ตัวอย่างเพลง โอ้เสียงดีมาก
มี character
ใจใจใจความของเพลงก็ตรงกับชีวิตน้อง
ตรงมากเลยพ่อภูทำเพลงดีมาก
เพลง ภูเพลงตั้งใจเพราะภูตั้งใจเลย เดี๋ยวต่อไปนี้ลูกจะเข้าสู่โชว์ชุดใหญ่ละ
ค่ะ
โชว์ชุดใหญ่เนี่ยเป็นเพลงที่เขาตั้งใจเลยอยากจะส่งความหมายไปถึงศิลปินที่เขาชื่นชอบ บทเพลงที่มีชื่อว่า
บังเอิญมันได้อ่ะ
วันนี้ไม่รู้จะเป็นการให้กำลังใจหนูล่วงหน้าหรือจะทำให้หนูตื่นเต้นล่วงหน้านะลูกอยากให้หนูมาตรงนี้ลูก มีใครบางคนเขาอยากจะพูดกับหนูลูกมาทางนี้ลูก ทางนี้ลูก มองที่จอนะลูก
สวัสดีค่ะน้องธิดาพี่แอนอรดีนะคะ ก็ขอบคุณน้องธิดาด้วยที่ชื่นชอบ ผลงานเพลงของพี่แอนแล้วก็ผลงานการแสดงของพี่แอนนะคะ ไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเลยได้ว่าได้ยินข่าวว่าวันนี้น้องธิดาไปที่ซูเปอร์เทนนะคะก็ขอส่งกำลังใจให้กับน้องธิดาทำให้เต็มที่แล้วก็เอาเพลงของพี่แอนไปร้องด้วยโอ้โหยิ่งต้อง เต็มที่กันเลยนะคะขอให้น้องตั้งใจแล้วก็ขอให้น้องโชคดีในวันนี้พี่แอนเป็นกำลังใจให้เสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปเจอน้องนะคะเพราะว่าวันนี้ติดภารกิจที่ต่างจังหวัด on tour กันหลายวันเลยนะคะถ้ามีโอกาสเจอกันนะ
ธิดาเป็นไงลูก ตื่นเต้นหรือกำลังใจอันนี้
กำลังใจค่ะ
กำลังใจนะ
ใจ
เลย แล้วเดี๋ยวหนูจะร้องเพลงเพื่อ ส่งถึงพี่แอนด้วย
ค่ะ
กับบทเพลงของพี่แอน
บังเอิญมันได้อ่ะ
ยอดวิว สี่สิบสี่ ล้านวิวครับเป็นกำลังใจให้กับน้องธิดาด้วยครับ
ท่านผู้ชมครับพี่แอนอรดีไม่ได้มาให้กำลังใจน้องธิดาแค่ในคลิปนะครับเพราะตอนนี้ที่หลังเวทีเธอก็เตรียมตัวที่จะมาเซอร์ไพรส์โดยที่น้องธิดาไม่รู้มาก่อน มาดูกันว่าเมื่อน้องธิดาเจอกับพี่แอนแล้วจะเป็นอย่างไร
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก
เขาไม่มี ไหม เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม เขาไม่มีถูก ไหม
ป้าพี่แอนตัวจริงคืองามแท้
ที่ไม่มีที่ผู้ชาย
นี่พี่แอนอรดีและน้องธิดาครับขอบคุณแอนมากครับขอบคุณมากครับโอ้ยเกิดปรากฏการณ์เด็กช็อกครับเด็กช็อกเด็กช็อกครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี ไม่ไม่ใช่แค่น้องค่ะหนูยังช็อกร้องไม่ถูกเลยด้วยค่ะเมื่อกี้
ครับ พี่ พี่ซุปเปอร์เห็นว่าแอนตกใจแอน
หนูตื่นเต้น
ว่า พี่แอนมาเห็นเด็กช็อก
อ่า
กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรไป
ค่ะ
เอ่อพี่แอนสะดุดไปนิดนึงแต่เราเข้าใจว่าทั้งหมดนี่คือ moment แห่งความสุขและความประทับใจ หนูอยากทำอะไรที่สุดตอนนี้ลูก
อยากถ่ายรูปกับพี่แอนค่ะ
โอ้ได้เลยค่ะ
แล้วลูกไม่ไม่ขอไม่ขอถ่ายรูปเหรอลูกอยากได้อะไรลูก
อยากกอดค่
อ๋
จัดไปลูก
ะ
อ ขอบคุณค่ะ
ครูเพลงหนูชื่ออะไรนะลูก
ชื่อพ่อภูศรีวิไลค่ะ
หนูลองถามพี่แอนสิรู้จักไหม
พี่แอนรู้จักพ่อภูศรีวิไลไหมคะ
รู้จักเป็นอย่างดีเลยค่ะ
คือบังเอิญ
บังเอิญค่ะ
คือคือครูเพลงของน้องเนี่ยที่พาน้องมาอยู่ที่เมืองไทยเพื่อจะฝึกเป็นนักร้องหมอลำฝึกหัดเนี่ยรู้จักกับพี่แอนยังไงครับความเป็นมา
เป็นพี่ชายที่มีพระคุณกับแอนมากถือว่าเป็นพ่อครูอีกคนหนึ่งที่ที่เคยฝึกฝนแอนร้องเพลงแล้วก็เขียนเพลงให้แอนด้วยตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นศิลปินฝึกหัดอะค่ะ
เส้นทางสายเดียวกันเลย
เส้นทาง เหมือนกันเลย
ใช่
โดยโดยบังเอิญเลยนี่คือ
กินนอนอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็พี่ก็จะสอนทุกๆอย่างการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยก็ก็ได้มีโอกาสเห็นน้องธิดาผ่านๆแบบเล่นกีตาร์พ่อครูเล่นกีตาร์ให้หนูร้องเพลงใช่ไหมคะ
โดยบังเอิญเลย
ค่ะ
วันนี้ พี่แอนจริงๆคิวแน่นมากนะลูกพี่แอนตีรถมาเพื่อมาสร้าง ภาพแห่งความประทับใจให้อยู่กับหนูตลอดไป หนูอยากจะบอกอะไรพี่แอนลูกถึงความรู้สึกพี่อยากจะขอบคุณพี่แอนพูดได้เลยลูก
ก็ขอขอบคุณพี่แอนนะคะ ที่เสียสละเวลามาเพื่อหนูค่ะก็ขอขอบพระคุณมากมายนะคะก็ไม่คิดไม่ฝันว่าพี่แอนจะมาค่ะ
อืมค่ะ อ๋อขอบคุณ นะ
ไม่ใช่แค่มานะลูกพี่แอนเขามีบางสิ่งบางอย่างมามอบให้หนูด้วยหนูไม่ให้พี่ซุปก่อนแล้วหนูมายืนตรงนี้ลูกแล้วก็ปิดตาก่อนลูกหันหน้ามองที่จอปิดตาก่อนพี่พี่ทีมงานครับขอของที่ระลึกพิเศษจากพี่แอนให้กับน้องธิดาครับ
แอนอรดีหลายๆด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ในนามของซุปเปอร์เทนนะครับขอบคุณพี่แอนมากที่อุตส่าห์เดินทางมาเพื่อสร้างความทรงจำที่มีความหมายกับเด็กคนหนึ่งซึ่งตรงนี้จะเป็นความรู้สึกที่อยู่กับเขาตลอดไปพวกเราครับศิลปินของเราครับพี่แอนอรดีครับขอบคุณมากครับพี่แอนครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแอนมากนะครับขอบคุณแอนมาก ท่านผู้การครับชีวิตของเด็กคนหนึ่งซึ่งมุ่งหน้า สู่ความฝันที่ตั้งใจครับน้องธิดาครับได้ทราบเรื่องราวชีวิตได้เห็นความสามารถทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
หนูเด็กน้อยตัวเล็กๆเนาะเสียสละหลายๆอย่างเสียสละความสนุกความสุขออกจากอ้อมกอดของใครบางคนที่ที่เรารัก เพราะหนูรู้ว่า หนูกำลังมาทำเพื่ออนาคตของตัวหนูและคนที่หนูรัก
ค่ะ
หนูเป็นเด็กที่มุ่งมั่นมากลูกหนูก็เป็นอย่างที่พี่แอนเขาเป็นนะลูกคือกตัญญูแต่ครูเชื่อมั่นลูกว่าเด็กที่เห็นภาพใหญ่ของชีวิตแล้วอ่ะคนอย่างหนูไม่มีทางออกนอกลู่นอกทางแน่นอนฉะนั้นขอให้เส้นทางนี้ของหนูมันพุ่งไปปลายทางเลยนะคะแล้ววันหนึ่งหนูจะเป็นไอดอลของคนรุ่นต่อๆไปเหมือนที่พี่แอนส่งมอบให้กับหนูนะลูกนะขอบคุณที่มาวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับความฝันที่ธิดาอยากได้ครับก็เป็นหนึ่งเครื่องมือที่จะพาไปสู่ฝันนั่นก็คือชุดนักร้องครับ
พวกเราสามคนให้
ผ่านค่
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
หันมามองได้แล้วครับ
ป๊าดชุดคืองามแท้โอ้
มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆ
ฟาส
ชอบไหมลูก
ชอบมากค่ะ
อ่าเขามีการปักต่างๆให้มันดูแวววาว
โอ้สวยงามสวยงาม
สวยจริงๆ
นะลูก ไม่ใช่แค่ที่เห็นตรงนี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วย
ค่ะ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
ธิดาลูกเด็กทุกคนที่มา Super Ten จะได้เหรียญเหรียญนี้ลูกเป็นเครื่องหมาย เตือนใจเป็นเครื่องหมายสร้างความทรงจำระหว่าง Super Ten กับเด็กทุกคนที่มารายการเชื่อฟังพ่อครูแม่ครูนะลูกแล้วก็ก้าวไปสู่ฝันที่ตั้งใจ
ค่ะ
ด้านหลังเนี่ยลูกสลักชื่อของหนูไว้ด้วย เด็กหญิงไพลินสุขสวัสดิ์ เหรียญ Super Ten เหรียญนี้มอบให้กับธิดานะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธิดามาตรงนี้ลูก มายืนตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง เราลองจำลองภาพในอนาคตของธิดา
เอ๊
มีแดนเซอร์ด้วย
อนาคตนักร้องหมอลำของเราครับน้องธิดาครับ ธิดาลูกตรงนี้ครับ วันนี้เรา ทำความฝันได้สำเร็จ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับตัวเองและอยากจะบอกความรู้สึกนี้กับ ตายายพ่อและแม่อย่างไรเพราะว่าเขาไม่ได้บอกใครนะที่มา Super Ten
อ๋อเหรอ
เขายังเก็บเป็นความลับอยู่และตั้งใจให้รู้วันที่รายการออกอากาศตอนเนี้ย
โอ้
อยากจะบอกอะไรกับตายายและพ่อแม่เชิญได้เลยลูก
ก็ขอขอบใจหลาย ๆ เด้อค่ะที่ ปล่อยให้หนูมาเดินตามฝันแล้วก็เสียสละให้หนูมาเดินตามฝันที่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กน้อยก็ขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะก็คิดฮอดเด้อ ก็ขอขอบคุณพ่อภูแม่ผึ้งนะคะที่ให้หนูได้มาอยู่ค่ายด้วย แล้วก็รักหนูเหมือนลูกแท้ ๆ ก็ขอขอบคุณค่ะ
ว่าที่นักร้องหมอลำของเรานะครับน้องธิดาครับขอบคุณที่มารายการนะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ที่ชอบเนาะ
ชอบมากค่ะ
ชอบถือถือเลยดีกว่าถือเลยดีกว่าถือเข้าไปเลย
ซื้อไปเลยค่ะ
อ่าถือไปเลยถือไปเลย
ไหวไหมเออเอาไปแล้ว <laughs>
รู้ละขอไปแล้วไปออกงานทันที